สวัสดีน้องปริมค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MPs Audio EP สาม โดยวันนี้จะมานำเสนอบทสรุปสาระสำคัญและข้อเสนอของการศึกษาวิจัย เรื่อง การศึกษาสถานภาพองค์ความรู้ด้านการเมืองสิ่งแวดล้อม นักวิจัยนางสาวนิตยาโพนอกนางสาวจิตเลขาหลวกศิลป์และผู้ช่วยนักวิจัยนางสาวดวงจันทร์สิริรักษ์โสพลสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้า ที่มาของการศึกษา การเมืองสิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงในปัจจุบันซึ่งการเมืองสิ่งแวดล้อมเป็นกระบวนการตัดสินใจของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยมีการมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆเช่นพรรคการเมืองนักการเมืองข้าราชการฝ่ายตุลาการกลุ่มธุรกิจสื่อมวลชนและภาคประชาสังคมการศึกษาเรื่องนี้จะช่วยทำให้เข้าใจการเชื่อมโยงระหว่างการพัฒนาที่ยั่งยืนกับการตัดสินใจทางนโยบาย ดังนั้นประกอบกับความท้าทายในการบรรลุสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาสองประการ ได้แก่เพื่อวิเคราะห์สถานภาพองค์ความรู้ด้านการเมืองสิ่งแวดล้อมและเพื่อวิเคราะห์การเคลื่อนไหวด้านการเมืองสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย สำหรับวิธีการศึกษาเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นั้นนักวิจัยเลือกใช้สามวิธีการในการศึกษาได้แก่ หนึ่ง การสำรวจเอกสารวิจัยการเมืองสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบจากฐานข้อมูลไทยและต่างประเทศ รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ชิ้นเพื่อเป็นข้อมูลองค์ความรู้การเมืองสิ่งแวดล้อมไทยและต่างประเทศจากอดีตถึงปัจจุบัน สอง การสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ สิบสาม ท่านในประเด็นวิวัฒนาการการเมืองสิ่งแวดล้อมกรณีความสำเร็จ อุปสรรคประเด็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นวิกฤตต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนและข้อเสนอแนะอื่น สาม สนทนากลุ่มกับกลุ่มเป้าหมายที่มาจากภาครัฐประชาสังคมและวิชาการในระดับพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้จำนวนรวม สี่สิบเก้า ท่าน ข้อค้นพบจากการศึกษา ผลจากการวิจัยพบว่ากรณีที่เป็นประเด็นมาอย่างยาวนานและต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน สาม อันดับแรกได้แก่ประเด็นเรื่องมลพิษประเด็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและประเด็นเรื่องยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมซึ่งหลังจากนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะคะ ประเด็นมลพิษจากการวิจัยพบว่าในพื้นที่อุตสาหกรรมเช่นจังหวัดระยองยังคงมีการปล่อยสารพิษและฝุ่นละอองจากโรงงานและโรงไฟฟ้าส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนแม้มีมาตรการควบคุมแล้วก็ตามและ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังเกิดจากการเผาไร่โรงงานและไฟป่าการแก้ไขยังไม่ตรงจุดขาดการวางแผนและความร่วมมืออย่างเป็นระบบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การจัดการขยะไม่มีประสิทธิภาพ พบว่าอัตราการรีไซเคิลต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขยะจำนวนมากถูกทิ้งไม่ถูกต้องบางพื้นที่เช่นระยองมีของเสียสะสมจากโรงงานส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ปัญหาน้ำเสียรุนแรงและขาดการบำบัด ประเทศไทยเรามีน้ำเสีย เก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่บำบัดได้เพียง หนึ่งจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยน้ำเสียที่เหลือถูกปล่อยลงสิ่งแวดล้อมตัวอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำที่ฉะเชิงเทราถูกปนเปื้อนจากสารพิษของโรงงาน อีกทั้งพบว่าในภาพรวมขาดมาตรการจัดการที่เข้มข้น อาทิการจัดการปัญหาฝุ่นขยะและน้ำเสีย ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องการจัดการยังไม่จริงจังและไม่ยั่งยืน ประเด็นทรัพยากรธรรมชาติ พบว่าประเด็นทรัพยากรธรรมชาติยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการดำเนินการมาเป็นเวลานานแล้วก็ตามประเด็นสำคัญที่ควรดำเนินการอย่างเร่งด่วนและให้ความสำคัญ ได้แก่ การดำเนินนโยบายอย่างรวดเร็วเพื่อหยุดยั้งการบุกรุกพื้นที่ป่า การจัดการพื้นที่ป่าแบบมีส่วนร่วม การบริหารทรัพยากรน้ำจากเขื่อนและประตูระบายน้ำอย่างเป็นธรรมเพื่อรักษาระบบนิเวศ การดูแลคุณภาพน้ำและการป้องกันขยะไหลลงทะเล การพิจารณาความเหมาะสมของการให้สัมปทานแร่บางชนิดต่อไปในอนาคต ทั้งนี้หากจะพิจารณาลงไปในรายละเอียดที่เกี่ยวกับป่าไม้และที่ดินทำกินพบว่า กรณีป่าไม้และที่ดินทำกิน การบุกรุกพื้นที่ป่าการบริหารพื้นที่อนุรักษ์ป่าชุมชนไร่หมุนเวียนและการทวงคืนผืนป่า ยังคงเป็นปัญหาหลักโดยพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของประเทศมีอยู่ประมาณร้อยละยี่สิบสอง จากเป้าหมายร้อยละยี่สิบห้าแต่กลับถูกบุกรุกแล้วถึง สี่จุดสอง ล้านไร่ถือเป็นสถานการณ์ที่วิกฤต พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันโดยพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์เหลืออยู่ไม่เกินร้อยละสามสิบของพื้นที่ป่าสงวนทั้งหมดขณะที่พื้นที่อีกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีรูปแบบการบริหารจัดการที่ชัดเจน และประชาชนได้เข้าไปใช้ประโยชน์แล้วทำให้การรักษาทรัพยากรธรรมชาติเผชิญกับความท้าทายอย่างมาก กรมป่าไม้จึงถูกมองว่าควรปรับบทบาทจากการควบคุมมาเป็นการสนับสนุนกลไกป่าชุมชนและป่าเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการบริหารทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้ว่าจะมีพรบป่าชุมชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองรับสิทธิชุมชนในการดูแลทรัพยากรแต่การขับเคลื่อนในทางปฏิบัติยังมีข้อจำกัดเนื่องจาก ขาดโครงสร้างสนับสนุนที่เพียงพอเช่นบุคลากรงบประมาณและกระบวนการทำงานที่สอดคล้องกับกฎหมาย ส่วนกรณีไร่หมุนเวียน ไร่หมุนเวียนยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงยาวนานเพราะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตการทำกินและที่อยู่อาศัยของชุมชนโดยยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสังคมทั่วไปส่งผลกระทบต่อชุมชนพื้นถิ่นที่พึ่งพาระบบไร่หมุนเวียนในการดำรงชีวิต ประเด็นความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ปัญหาเชิงโครงสร้าง ประเทศไทยเผชิญปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างมากได้แก่ช่องทางรัฐสภาและพรรคการเมืองไม่สามารถเป็นตัวแทนผลประโยชน์ประชาชนได้เพียงพอสิทธิเสรีภาพในการมีส่วนร่วมถูกจำกัดแม้รัฐธรรมนูญจะรับรองไว้แล้วก็ตาม สอง กฎหมายและข้อจำกัดเสรีภาพ การใช้กฎหมายเช่นพรบชุมนุมสาธารณะสร้างอุปสรรคต่อการแสดงออกและการเรียกร้องสิทธิของชุมชนเพราะการนิยามการชุมนุมอย่างกว้างเกินไปทำให้การเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมต้องเผชิญความเสี่ยงทางกฎหมายและลดทอนเสรีภาพในการสื่อสารกับสังคม สาม ปัญหากระบวนการมีส่วนร่วม กระบวนการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ และ อี เอช ไอ เอ และประชาพิจารณ์ในหลายโครงการพัฒนามีถูกวิพากษ์อย่างรุนแรงว่าไม่เป็นธรรม เช่น การกีดกันผู้ได้รับผลกระทบไม่ให้เข้าร่วม การเกณฑ์คนเข้าร่วมโดยการแลกกับอามิสสินจ้างแลกเงินแจกของ รวมทั้งมีการใช้ของรางวัลเพื่อสร้างแรงจูงใจจนกลายเป็นการซื้อเสียงทางการเมือง ผลกระทบคือทำให้ชุมชนแตกออกเป็นฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายคัดค้านขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยฐานรากในระดับชุมชน สี่ ข้อจำกัดทางการเมือง แม้จะมีช่องทางหรือกลไกในการแก้ไขเยียวยาปัญหาซึ่งได้แก่รัฐสภาและคณะกรรมาธิการต่างๆแต่กลไกที่ว่านี้ก็ยังขาดประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนื่องจากผลประโยชน์ทางการเมืองยังมีอิทธิพลสูงในขณะที่พรรคการเมืองไม่สามารถเป็นตัวแทนประชาชนที่แท้จริงได้ ห้า วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมร่วมสมัย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่นปรากฏการณ์ฝนแดดผิดฤดูกาลการกัดเซาะชายฝั่งเป็นตัวอย่างของผลกระทบที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยต้องอาศัยความร่วมมือระดับประเทศและนานาชาติ หก ความไม่ต่อเนื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อม การเมืองที่ไม่มั่นคงการเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยครั้งทำให้นโยบายการจัดการทรัพยากรธรรมชาติไม่มีความต่อเนื่องสร้างความเสียหายระยะยาวต่อระบบนิเวศ และจากข้อค้นพบของนักวิจัยดังกล่าวข้างต้น นำมาสู่ ข้อเสนอแนะจากการศึกษาสองส่วนได้แก่ข้อเสนอเชิงนโยบายและข้อเสนอเชิงปฏิบัติ ดังนี้ ข้อเสนอเชิงนโยบาย ควรมีการกำหนดนโยบายโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง โดยภาครัฐควรกำหนดนโยบายที่เกิดจากกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วนในแต่ละพื้นที่เพื่อให้การพัฒนามีความสมดุลไม่เน้นแค่เศรษฐกิจอย่างเดียวแต่คำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย ต้องทำให้นโยบายมีเป้าหมายชัดเจนและต่อเนื่อง รัฐบาลแต่ละชุดไม่ควรเปลี่ยนแปลงนโยบายบ่อยจนส่งผลกระทบต่อการทำงานในพื้นที่การมีนโยบายที่ชัดเจนและต่อเนื่องจะช่วยให้ทุกภาคส่วนขับเคลื่อนงานได้มีเสถียรภาพ ในการกำหนดนโยบายสาธารณะต้องคำนึงถึงศักยภาพและบริบทเฉพาะของแต่ละพื้นที่ ไม่ควรกำหนดนโยบายแบบเหมารวมทั้งประเทศแต่ควรยืดหยุ่นตามลักษณะเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของแต่ละชุมชน ข้อเสนอเชิงปฏิบัติ หนึ่ง หน่วยงานภาครัฐ ใช้บทบาทของอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชื่อมการทำงานระหว่างหน่วยงานเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดการประสานงานในระดับพื้นที่เพราะการบูรณาการที่มีอยู่ยังอยู่แค่ในระดับนโยบายเท่านั้น ปรับปรุงระบบประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ปรับกฎหมายที่ขัดขวางการมีส่วนร่วมและเพิ่มกลไกใหม่ๆ เช่น การทำประชามติที่แม้ไม่ผูกพันทางกฎหมายแต่ต้องเปิดให้คนในพื้นที่ได้แสดงความเห็น สนับสนุนการทำ อี เอช ไอ เอ ฉบับประชาชนเพื่อให้มีข้อมูลมีความเป็นวิทยาศาสตร์และข้อมูลจากชาวบ้านอย่างรอบด้าน ให้การอนุมัติ อี ไอ เอ อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรอิสระลดการครอบงำจากฝ่ายการเมือง ขยายการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้ทั่วถึง โดยจัดสรรอินเทอร์เน็ตราคาถูกหรือฟรีในบางพื้นที่เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลรัฐได้จริงตามสิทธิที่กฎหมายกำหนด สอง ฝ่ายนิติบัญญัติ ทบทวนและปรับปรุงกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่ล้าสมัย เพราะกฎหมายหลายฉบับใช้ไม่ได้จริงและยังมีหลายประเด็นที่ไม่มีกฎหมายรองรับเช่นกฎหมายว่าด้วยการ เยียวยาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือกฎหมายพลังงานหมุนเวียน เป็นต้น แก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนไหวของประชาชน เช่นพรบชุมนุมสาธารณะที่ทำให้การเรียกร้องสิทธิทางสิ่งแวดล้อมกลายเป็นความเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีอาญา สาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สร้างฐานข้อมูลสิ่งแวดล้อมเฉพาะพื้นที่ในแต่ละพื้นที่และเชื่อมโยงข้อมูลกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ร่วมมือกับอปท.ใกล้เคียงจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมร่วมกันเช่นการบริหารจัดการขยะครบวงจรร่วมกัน กระจายอำนาจด้านสิ่งแวดล้อมลงไปยังท้องถิ่นเพราะท้องถิ่นอยู่ใกล้ประชาชนที่สุดเข้าใจปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ดีกว่า สี่ ภาคประชาสังคมและประชาชน ปรับเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหวจากการคัดค้านอย่างเดียวมาเป็นการสร้างแนวร่วมสร้างพื้นที่สื่อสารแลกเปลี่ยนแนวทางพัฒนาร่วมกันอย่างต่อเนื่องทั้งในเวลามีปัญหาและไม่มีปัญหาผ่านช่องทางต่างๆเช่นสื่อสังคมออนไลน์อย่าง Facebook TikTok หรือ Instagram เป็นต้น สร้างตัวแทนประชาสังคมที่หลากหลายและเข้มแข็งเช่นตัวแทนจากสมาคมเกษตรอินทรีย์หรือกลุ่มอาชีพอื่นๆเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายสิ่งแวดล้อมมีพลังและความชัดเจนมากขึ้น ห้า พรรคการเมือง ให้ความสำคัญกับนโยบายสิ่งแวดล้อมมากขึ้นพรรคการเมืองควรเสนอแนวนโยบายที่เน้นพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนให้จริงจังและใช้แนวคิดการเมืองสีเขียวมาเป็นฐานในการทำงานและการสร้างวาระทางนโยบาย ไม่ควรเปลี่ยนแนวนโยบายสิ่งแวดล้อมบ่อยเกินไปเพื่อสร้างความต่อเนื่องและเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชน สุดท้ายนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่คือสิ่งที่เราทุกคนเผชิญร่วมกัน แม้จะมีความพยายามจากภาครัฐและภาคประชาชน แต่หากขาดความร่วมมือที่แท้จริงความยั่งยืนก็ยังคงเป็นเพียงความหวังการเปลี่ยนแปลงอาจไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่หากเราเริ่มลงมือร่วมคิดร่วมทำตั้งแต่วันนี้โลกใบนี้อาจจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ น้องปริมหวังว่าการศึกษาวิจัยนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านทุกองค์กรหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ